หลังจากที่หลวงปู่มั่น นิมิตว่าได้ขี่ม้าขาวข้ามทุ่งไปพบตู้พระไตรปิฎก ท่านก็นำมาคิดพิจารณา เห็นว่า ความสำเร็จคงอยู่ไม่ไกล ท่านจึงมุ่งมั่นเร่งความเพียรให้มากยิ่งขึ้น แต่ยิ่งตามนิมิตไปมากเท่าไหร่ ยิ่งรู้ยิ่งเห็นยิ่งพิจารณาสิ่งที่ปรากฏไปมากเท่าไหร่ ท่านกลับพบว่า วิธีนี้เห็นจะไม่ถูกต้อง ด้วยเมื่อออกจากสมาธิแล้ว ได้กระทบอารมณ์ต่างๆ กลับยิ่งเกิดความหวั่นไหว พาให้จิตซัดส่ายไปตามอารมณ์นั้นๆ ไม่สงบเย็น และมีจิตตั้งมั่นสม่ำเสมอเหมือนแต่ก่อน เมื่อคิดได้ดังนี้ หลวงปู่ท่านจึงทำความเข้าใจเสียใหม่ โดยท่านได้ย้อนจิตเข้ามาอยู่ในวงแห่งกาย ไม่ยอมให้จิตออกไปข้างนอก ให้พิจารณาอยู่แต่ในกายเท่านั้น ทั้งข้างบน ข้างล่าง ด้านขวาง และด้านกลาง โดยรอบ โดยมีสติคอยกำกับดูแล ท่านทำทุกอย่างผิด ก็แก้ไขไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีความมั่นใจว่าเดินมาถูกทางแล้วนั่นแหละ ท่านจึงเน้นและมุ่งมั่นบนทางนั้นอย่างเต็มที่ เพื่อความสำเร็จในมรรคผล พรรษาที่หนึ่งและสอง หลวงปู่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดเลียบเมืองอุบลนั่นเอง แต่ในฤดูแล้ง หลังรับกฐินแล้ว ท่านได้ออกแสวงหาความวิเวกตามร่มไม้ชายป่าใกล้หมู่บ้านกับพระอาจารย์เสา ผู้ฝึกสอนวิปัสสนากรรมฐาน ในพรรษาที่สาม ท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดเลียบอีกครั้ง ยังไม่ออกไปไหนในช่วงนั้น เพราะมีการซ่อมแซมศาลา ทั้งพระทั้งเณรต่างทำงานเลื่อยไม้ไสกบ เป็นการทำงานร่วมกัน เมื่อถึงเวลาเพลก็ฉันเพล แต่พอฉันเข้าไปแล้ว เกิดปวดท้องนานเป็นชั่วโมง มันแสนทุกข์ทรมาน มันปวดอยู่ระยะหนึ่ง อาการปวดก็หาย ท่านจึงไปทำงานต่อได้ นับแต่นั้นท่านจึงฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียว จะทำงานหนักแค่ไหนอย่างไร ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย และไม่มีคำว่าหิว ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นตามปกติ ไม่เคยขาด สำหรับข้อวัดส่วนตัวของท่านหลังเลิกกิจกรรมต่างๆของวัดแล้ว คือการเดินจงกรม นั่งสมาธิไม่ขาดบทภาวนาของท่าน คือบทพุทโธซึ่งท่านใช้ภาวนามาโดยตลอด เข้าพรรษาที่สามนี่เอง ในคืนวันหนึ่ง เมื่อท่านเล่าว่า ท่านรวบรวมสมาธิ เป็นอัปปนาสมาธิ คือทำสมาธิชั้นสูง ปฐมฌานอุคหนิมิตก็ปรากฏ ว่าร่างของตัวเองมานอนตายอยู่ข้างหน้า ห่างประมาณหนึ่งวา มีสุนัขตัวหนึ่งมาลากไส้ออกไปกิน จึงกำหนดอยู่ในนิมิตนั้น จนร่างนั้น เน่าเปื่อยผุพอง น้ำหนองไหลเยิ้มออกจากศพของตัวเอง แล้วยังเห็นหลายศพมีทั้งตายเก่าตายใหม่ แร้งกาสุนัขกัดทึ้งกินกัน เหลือแต่กระดูกเกลื่อนเต็มลานวัด ท่านเริ่มมองย้อนกลับเข้ามาในตน ก็เห็นแต่โครงกระดูก มองเพื่อนที่เป็นพระเณร ก็เห็นแต่จีวรคลุมโครงกระดูก เนื้อหนังตับไตไส้พุงไม่มี เวลาไปบิณฑบาต มองดูชาวบ้านก็เห็นแต่เครื่องนุ่งห่มห่อกระดูก เวลาพูดกัน เห็นแต่ฟันกระทบกันทำให้เกิดเป็นเสียง นึกแล้วก็อยากหัวเราะ ท่านไพล่ไปคิดว่า ตัวเองเป็นบ้าแล้วหรือเปล่า หลวงปู่มั่นท่านได้นำสิ่งที่เห็นในสมาธิไปเรียนถามพระอาจารย์เสา พระอาจารย์เสาท่านก็ตอบว่าให้ไปพิจารณาเอง หลวงปู่มั่นจึงเพ่งแต่ร่างที่เป็นกระดูกนั้น จนกระดูกที่เห็นได้รวมเป็นดวงแก้ว ประมาณเท่าลูกมะพร้าว เพ่งดูต่อ จนดวงแก้วสว่างไสว พอเดินไปข้างหน้าปรากฏเป็นทางใหญ่ คล้ายลาดด้วยซีเมนต์ นึกอยากจะไป จึงได้เดินไปตามทางนั้น ปรากฏว่า เมื่อเดินไปตามทางสายนั้น สองข้างทางมีภูเขา มีถ้ำ มีเงื้อมผา ภายในนั้นมีพระภิกษุนั่งสมาธิอยู่ มีที่อยู่คล้ายประทุนเกวียน เรียงรายทั้งสองข้างทาง ท่านเดินไปจนสุดทาง มีเหวลึกอยู่ข้างหน้า เดินต่อไปไม่ได้ก็เดินกลับทางเดิม ในคืนวันต่อมา เมื่อนั่งสมาธิจิตสงบลง ถนนสายนั้นก็ปรากฏขึ้น ท่านก็เดินไปอีก พอสุดถนนก็เจอเหวลึกอีก แต่คราวนี้มีสะพานทอดข้ามไป ท่านจึงเดินข้ามสะพานไป จนสุดทางก็เป็นภูเขา เมื่อมองไปข้างหน้า เห็นหลังคา คล้ายหลังคาโบสถ์ วิหารหรือพระราชวังอะไรสักอย่าง มีกำแพง ประตู ค่ายคูหอรบ เดินต่อไปถึงประตู เอามือผลักดู ปรากฏว่า ประตูนั้นลงดานอย่างแน่นหนา ผลักเท่าไหร่ก็ไม่ออก จึงเดินกลับ ในคืนที่สาม พอนั่งเจริญภาวนา เมื่อจิตสงบได้ไม่นานก็เกิดสมาธิ ท่านได้เดินไปที่เก่าอีก พอเดินไปถึงกำแพง คราวนี้ประตูกำแพงเปิดอ้ารออยู่แล้ว ท่านจึงเดินเข้าไปข้างใน จะว่าวัดก็ไม่ใช่ จะว่าวังก็ไม่ใช่ แต่มีโบสถ์มีวิหาร มีวัง ดูสะอาดสะอ้านเหมือนมีคนคอยปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดอยู่ทุกวี่วัน แต่ในนั้นไม่มีคนหรือพระอยู่ ท่านได้สำรวจไปในที่ต่างๆ ดูโน่นดูนี่ไปเรื่อยๆ พอถึงโบสถ์ซึ่งประตูโบสถ์เปิดอยู่ ท่านก็เดินเข้าไปภายในโบสถ์ มีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ แต่มีธรรมาสน์ตั้งอยู่ มีหมอนมีที่รองนั่ง เหมือนธรรมาสน์เทศทั่วๆไป แต่มีความสวยงามวิจิตรการตา ด้วยลวดลายลงรักปิดทอง หลวงปู่ก็ลองขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์ พอนั่งเรียบร้อยแล้ว ก็มีภาชนะข้าวปลาอาหารมาวางข้างหน้า มีกล่องข้าว ในภาชนะนั้นมีแตงกวาที่ซอยเป็นคำ และมีน้ำพริกปลาป่น ท่านได้ฉันอาหารนั้น มีรสอร่อย เหมือนอาหารธรรมดาในเมืองมนุษย์ แต่พอท่านฉันเสร็จ ภาชนะใส่อาหารเหล่านั้นก็หายวับไปอย่างน่าอัศจรรย์ ตอนนั้นท่านมีความรู้สึกว่า สถานที่นี้ก็คือพระนิพพาน หลวงปู่พักอยู่ที่นี่นานพอสมควรแล้ว จึงเดินออกมา จิตก็ถอนออกจากสมาธิ เป็นจิตธรรมดา ท่านมีความรู้สึกว่า ท่านถึงพระนิพพานแล้ว คิดเอาเองด้วยความตื่นเต้น ต่อมาภายหลัง ท่านได้เปิดเผย เมื่อรู้ถึงสิ่งที่เห็นมานั้น นับตั้งแต่มีถ้ำอยู่สองข้างทาง มีพระภิกษุนั่งสมาธิอยู่ในประทุนเกวียนนั้น ก็คือพรหมโลก ส่วนที่เห็นเป็นวัดหรือวังนั้น ก็คืออรูปพรหมโลก พอท่านนั่งสมาธิ จิตก็ส่งออกไปอยู่สถานที่นั้น นึกว่าเป็นนิพพาน แต่พอออกมาเป็นจิตธรรมดา เกิดอารมณ์กระทบกระทั่งภายนอก โดยเฉพาะเห็นเพศตรงข้าม ก็ยังมีความรู้สึกรัก เห็นหรือได้ยินเสียงที่น่าชัง ก็ยังชังอยู่ จึงเฉลียวใจว่า ทั้งที่มาถึงนิพพานแล้ว ทำไมจึงยังหลงอยู่ในห้วงรักห้วงชังอีก เห็นทีจะไม่ใช่พระนิพพานแท้กระมัง พอคิดได้ดังนั้นก็เริ่มตั้งต้นตั้งใจใหม่ แต่ไม่ให้จิตมันรวม เดินจงกรมก็เอาจิตไว้ที่กาย จะบริกรรมพุทโธพุทโธ หรือมูลกรรมฐานก็แล้วแต่ ไม่ให้จิตรวม ไม่นั่งสมาธิ เวลาจะนอนก็นอนเลย ทำอย่างนั้นอย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดสติ พอเข้าวันที่สาม เอาไม่อยู่ เพราะความพร้อมทั้งสติและสัมปชัญญะ พอนั่งสมาธิจิตก็รวมกัน คราวนี้ไม่ออกไปข้างนอก อยู่กับที่ ปรากฏว่าร่างกายนี้พังทลายลงไปเลย สิ่งปรากฏต่อมา คือเป็นไฟเผา เหลือแต่เถ้าถ่าน แล้วจมหายลงไปในแผ่นดิน ขณะนั้นจิตอยู่กับที่ รู้ขึ้นมาว่า เอาละ ถูกละทีนี้ เพราะจิตไม่ไปไหนอยู่กับที่แล้ว เกิดความตื่นรู้ขึ้นมาว่า ทุกข์คือสภาพที่ทนได้ยาก เราควรกำหนดรู้ เราได้รู้แล้ว สมุทัย คือแดนเกิดแห่งทุกข์ เป็นสภาพที่ควรละ เราได้ละแล้ว นิโรธ คือการกระทำให้แจ้งซึ่งอริยสัจ เราได้ทำให้แจ้งแล้ว มรรค คือศีลสมาธิปัญญาเป็นปฏิปทาควรเจริญ เราได้เจริญแล้ว ขณะนั้นจิตของท่านหมุนเป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาด ซึ่งยังไม่เคยปรากฏมาก่อน หลวงปู่ว่ากิริยาของจิตเป็นอย่างนั้น เป็นไปโดยไม่ได้แต่ง เป็นผลมาจากการอบรมภาวนาเจริญมรรคมีองค์แปดอย่างต่อเนื่อง ตรงกับคำว่า ภาวิโตพหุลีกโต อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ เป็นไปพร้อมเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้พร้อม เพื่อความดับสนิท ท่านยังกล่าวย้ำอีกว่า สังวัตติ ย่อมเป็นไปพร้อม หรือเป็นไปพร้อมอยู่แล้วแต่จะว่ากัน ท่านยังได้กล่าวว่า อาการของจิตที่เราพูดกัน ส่วนใหญ่ จะเข้าใจว่า มีอาการยืดยาวเหมือนเชือก ล่ามวัวล่ามควาย ลักษณะอาการของจิตก็คือการเกิด ดับ เกิด ดับ อย่างต่อเนื่อง ยกอยู่ในฌาน หรือเสวยผลแห่งมรรคที่เจริญแล้วนั้น ลักษณะของจิตที่เป็นอย่างนี้เรียกว่า โคตรญาณ คือญาณความรู้ที่ก้าวข้าม จากปุถุชนโคตระ รากเหง้า ก้าวสู่อริยโคตระ เป็นปฐมมรรคโสตาปัตติผล คือธรรมชั้นต้นของพระอริยเจ้า เป็นพระโสดาบัน แต่ท่านไม่ได้พูดว่าท่านเป็น เพียงแต่อธิบายว่า มันเป็นกิริยาของจิต ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติธรรม ภาวนา อบรมมรรคมีองค์แปด คือศีลสมาธิปัญญา